อ่านี่ผมไปก๊อป ผมไปก๊อปไอ้ รูปมาผิดอันว่ะเป็นรูปของ เอส ดี จี สิบเอ็ด แต่ว่า เนื้อความข้างล่างเนี่ย มันเป็น เอส ดี จี เจ็ด นะ วิดีโอชุดนี้ก็คงคงเป็นแบบอธิบายทีละตัวเหมือนกันแหละ แล้วก็เขาก็จะใช้เทคนิคประเภทแบบวาดรูปอะวาดรูปประกอบไล่ตามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยโน้ตตรงนี้ว่าเผื่อแบบ เกิดอยากจะนำเสนอด้วยวิธีเดียวกับเขาอะไรเงี้ยก็ลองดูเป็นตัวอย่างได้ วิดีโอนี้เขาจะพูดถึงสาระที่ผมโน้ตออกมาได้นะ ก็จะมีอันนี้นะครับ บอกว่าหนึ่งในห้าของประชากรโลกนะครับ ยังเข้าไม่ถึง Modern Energy นะครับ แล้วก็ พลังงานเป็นต้นเหตุของก๊าซเรือนกระจกเนี่ย มากที่สุดนะครับ คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งก๊าซเรือนกระจกก็เป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของ ของ climate change นะครับ แล้วก็ก็ตาม keyword ของไอ้ Goal เจ็ดเนี่ยนะครับ ก็คือ พลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานมันจะต้อง accessible แล้วก็ sustainable นะก็ต้องเข้าถึงได้ทุกคน แล้วก็เข้าถึงได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับ ทีนี้ modern energy นะครับ ยู เอ็น นิยามว่าเป็นเนี่ยพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านะครับ เอ่อแต่อันนี้คือผมดูจากวิดีโออ่ะแล้วก็จดลงมาก่อนนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปค้นว่าความหมายคืออะไร ก็ลองดูก่อนนะ ถ้าเป็นวิดีโอนี้นะเขาก็จะบอกว่าเป็นพลังงานไฟฟ้าพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า แล้วเราเอาพลังงานไฟฟ้านั้นอ่ะไปใช้ในระบบขนส่งอัตโนมัติในระบบ ไอ ที อะไรเงี้ยเขาก็เลยมองว่าอันนี้เป็น modern มั้ง แต่ว่าไอ้ตัว ความหมายที่ผมไปค้นทีหลังหลังจากดูวิดีโอเนี้ย มันพูดประมาณที่ผมพูดตอนแรกอ่ะก็คือ เป็นพลังงานที่ใช้ผลิตไฟฟ้าแบบ สะอาดหมดจดแต่สร้างมลพิษน้อยอ่ะเช่นผลิตไฟฟ้าจาก จากโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าจะเป็นพลังงานความร้อนก็ได้ แต่เป็นพลังงานความร้อนที่เรียกว่าเผาไหม้แล้วไม่สร้างมลพิษให้กับ สิ่งแวดล้อมอ่ะเช่นพวกก๊าซ แอล พี จี นะครับที่ใช้ในครัวเรือนอะไรเงี้ยนะมันก็เผาไหม้แล้วมันก็หมดไปเลยไม่มีไม่มี ไม่มีมลพิษอะพวกฝุ่นเขม่าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อ่าก็จะมี keyword โผล่มาอีกใช่ไหมอันนี้เราก็เห็นละนะ reliable affordable นะครับ เขาบอกว่า modern energy จริงๆ แล้วอาจจะไม่ sustainable ก็ได้นะ มันก็เลยต้องมี มันก็เลยต้องมี target เจ็ด บี มาค้ำเอาไว้นะครับ แล้วเขาก็พูดถึงโครงการตัวอย่างที่แคนาดาร่วมกับ ยู เอ็น ดี พี มาช่วยประเทศที่ด้อย ด้อยกว่า ด้อยพัฒนากว่านะครับ ก็เขาจะมา สนับสนุนนะครับ เรื่องการใช้พลังงานแสงอาทิตย์กับเรื่องการหาน้ำสะอาดนะครับ เขายกตัวอย่างประเทศเหล่านี้นะ คาโบเวอร์เดนี่ผมไม่รู้จักว่าประเทศอะไร แล้วก็มีกัมพูชานี่ข้างบ้านนะครับ มาลีไนเจอร์ซูดานนี่ก็อยู่แอฟริกาหมดนะครับ จริงๆอ่ะโครงการแคนาดากับ ยู เอ็น ดี พี มาในไทยด้วยนะ ก็ มันจะมีโครงการวิจัยอะไรบางอย่างอยู่ที่ เอ ไอ ที ที่ผมไปเรียนไปเรียนปอเอกอ่ะมันก็ มีงานส่วนหนึ่งก็มาจากนี่แหละมาจากแคนาดามาจาก ยู เอ็น ดี พี นี่แหละ ทีนี้อ่าเขาก็จะมีขยายความไว้นิดนึงว่าเออมันอาจจะดูเป็นโครงการเล็กๆนะ แต่ว่ามันก็ช่วยสร้างความเป็นพันธมิตรนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องนวัตกรรมนะครับอันนี้เดี๋ยวคุณก็จะเห็นคำพวก เอ่อ innovation อะไรเงี้ยไอ้ความเป็นพันธมิตรนี่ผม จำไม่ได้ว่าผมแปลมันจากคำว่าอะไร แล้วก็เพิ่มปริมาณพลังงานที่ผลิต จาก five noble sources นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันสี่ นะครับ ไอ้คำว่า five noble sources noble นี่มันคือเหมือนกับ เอ่อ เหมือนควรค่าแก่การ เคารพบูชาอะไรแบบนี้นะคือถ้าใช้กับคนนะ อันนี้ noble source ก็คือเป็นแหล่งพลังงานหลักๆห้าอันนะ ผมเดาว่าอันนี้เขาพูดถึง พูดถึงพลังงานหมุนเวียนห้าตัวหลักนะ ไล่ก็ไล่ตามนี้เลยครับดินน้ำลมไฟอ่ะก็จะมี พลังงานน้ำพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลม ดินก็เป็นพลังงานใต้พิภพอ่ะเอาความร้อนใต้พิภพมาใช้ อีกตัวหนึ่งไม่แน่ใจว่าใช่ชีวมวลหรือเปล่ามันก็จะเป็น renewable ห้าตัวหลักนะครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเศรษฐกิจโลกอ่ะมันขึ้นอยู่กับ fossil fuel นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวสร้างปัญหา climate change เราก็เลยต้องมี เอส ดี จี ตัวนี้เข้ามาช่วยแก้ปัญหา วิดีโอก่อนหน้านี้เนี่ยก็พูดเรื่องนี้นะไอ้ที่บอกว่ามันที่ผมโน้ตว่าเป็นแบบ เอส ดี จี เจ็ด สัมพันธ์กับ เอส ดี จี สิบสาม ที่เป็น climate change อ่ะคือวิดีโอก่อนหน้านี้เขาพูดทำนองว่า เอ่อตอนนี้สัดส่วน อะไรเหมือนผู้เข้าถึงการใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันยังมาไม่ถึงทีนี้ถ้าเกิดเราจะเพิ่ม การเข้าถึงพลังงานไฟฟ้าได้เนี่ยเรา หนีไม่พ้น การใช้ fossil fuel แน่ๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะ คือถ้าเราเร่ง เร่งเพื่อเข้าหา เอส ดี จี เจ็ด ให้ได้ มันอาจจะไปทำให้ เอส ดี จี สิบสาม มีปัญหาอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้าจะเร่งให้ทุกผู้คนเข้าถึงพลังงานได้เนี่ยมันเลี่ยงฟอสซิลไม่ได้แล้วพอเลี่ยงฟอสซิลไม่ได้ เอส ดี จี สิบสาม ก็จะมีปัญหา โอเคเนาะ ก็จะพูดอะไรประมาณนี้นะครับ ไปดูคลิป ตัวที่สอง อันนี้เป็นของ Non-Violence International Non-Violence อันนี้นะครับ เออผมตัดรูปผิด ต้องเอารูปนี้
Sustainable Development Goal seven
สำเนียงอินเดีย
seeks to ensure access to affordable, reliable, sustainable, and modern energy for all. This S D G is critical to creating equitable, sustainable development. This goal works to address current issues.
ดูเทคนิคการนำเสนอ
Did you know one in five people still lacks access to modern electricity? And yet, energy accounts for about sixty percent of global greenhouse gas emissions, making it the main contributor to climate change. This demonstrates how important it is that energy development is both accessible and sustainable. S D G seven has five targets that break down its larger goals. They range in specificity and purpose. One of the targets aims to ensure universal access to affordable, reliable, and modern energy services. But what does modern energy mean to the U N? Energy sources that provide electricity, automated transportation, and information technology in a reliable and affordable way. Not all modern energy is sustainable, though, so it is important to strive for sustainable forms. For example, one goal specifies sustainable energy and identifies key groups to affect. This goal reads, by twenty thirty, expand infrastructure and upgrade technology for supplying modern and sustainable energy services for all in developing countries, in particular, least developed countries, small island developing states, and landlocked developing countries, all in accordance with their respective programs of support. So, what is the U N, member states, and other stakeholders doing to reach these goals? One great example of various member states, U N programs, and stakeholders coming together is Canada's partnership with the U N D P to build resilience in developing regions being confronted with difficult challenges from climate change. The program includes a project introducing solar-powered water supplies in Cabo Verde, Cambodia, Mali, Niger, and Sudan.
These projects can seem small scale, but make a huge difference for the communities and promote critical partnerships and innovation.
นี่มี คน กัมพูชาเปล่าเมื่อกี้ สงสัยไม่รู้จัก
Efforts like these to encourage clean energy has resulted in more than twenty percent of global power being generated by renewable sources as of two thousand eleven. These projects can seem small scale, but make a huge difference for the communities and promote critical partnerships and innovation. Still, a global economy so dependent on fossil fuels and increasing greenhouse gas emissions continues to cause disastrous changes to our climate that crosses any and all boundaries. We still have lots to do, and these seventeen S D Gs are helping guide us in the right direction. Thank you for watching. This has been Nonviolence International New York. To learn more about the S D Gs or see related content, check out our other videos. And don't forget to subscribe.
อืม ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือคลิปที่สองนะครับ รูปผิด พอฟังออกไหมเนี่ย มีเอาเนื้อหานำไปก่อนแล้วเนี่ย เนื้อหาภาษาไทยนำไปก่อนนี่พอฟังออกบ้างไหม ลองลองฝึกฝึกฟังดูนะครับ